ทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์เต็มไปด้วยเหล่าแข้งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ย่ำแย่ในเกมบุกพ่ายแอฟเวอร์ตันขณะที่คนอื่นๆจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ รับฟรี 100 รับฟรีเสื้อบอลง่ายๆแจกหนักแจกจริงลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์นะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับคลิปนี้พามาชม 11 ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 32 จัดมาให้ชมกันในระบบ 4-3-3 ล่ะครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับสัปดาห์นี้เป็นเอมิเลโน มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่านะครับมีโอกาสได้ป้องกันประตูแค่หนเดียวเท่านั้นแล้วก็โดนท็อตแนมฮอตสเปอร์เจาะตาข่ายไปถึง 4 ประตู มาดูผู้เล่นกองหลัง 4 คนครับคนแรกยกให้แฮร์รี่แม็กควายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับเริ่มต้นด้วยการจ่ายบอลพลาดง่ายๆแถมโชคร้ายโดนบอลยิงฉลับตัวเองทำให้ทีมเสียประตูด้วยนะครับ กองหลังก็ถัดมาครับโมฮัมเหม็ดซาลิซูครับจากนักบุญซาแธมป์ตันเจอพายุเกมบุกของเชลซีจนไม่สามารถรับมือได้ไหวนะครับ อีกคนคือซาเมียจากแดนอลาวาดวัตฟอร์ดแนวรับแซมบ้ากลายเป็นบ่อน้ำมันให้กับลีดส์ยูไนเต็ดเล่นงานและก็ผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตูนะครับ ส่วนคนสุดท้ายครับเอสลีย์คอนซ่าจากแอสตันวิลล่าถึงแม้ว่าจะผ่านบอลได้แม่นยำไม่ผิดพลาดเลยแต่เรื่องเกมรับในการรับมือกับคู่แข่งถือว่าทำได้ไม่ดีเลยนะครับ มาดู3ประสานยอดแย่ตรงกลางสนามครับเอมิลสมิธโลจากอาร์เซนอลคนแรกนะครับทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงครึ่งแรกแถมเป็นเกมที่เงียบกริบไม่มีสิ่งดีๆให้เห็นเลยนะครับ คนถัดมาคือเจมส์วอตพลาสจากนักบุญซาแธมป์ตันถือว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ผิดพลาดถือเป็นเกมที่แย่จริงๆสำหรับเขา ส่วนผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายครับบรูโน่ แฟร์นันด์สจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสใดๆเลยนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรกก่อนที่ครึ่งหลังจะได้สัมผัสบอลมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในเกมนี้ครับ3ประสานยอดแย่สัปดาห์นี้ครับคนแรกเจดอนซานโชจากแมนยูต่อเนื่องเลยนะครับไม่ได้คุกคามเล่นงานในรับเอฟเวอร์ตันใดๆเลย ส่วนอีกคนก็ยังมาจากแมนยูครับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับ CR7 โดยตลอดทั้งเกมมีโอกาสสำคัญแค่หนเดียวเท่านั้นแถมออกอาการหงุดหงิดจนมาโดนใบเหลืองอีกด้วยแหละครับ ส่วนผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายครับอเล็กซองลากาเซตจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลถือเป็นอีกเกมที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับสถิติการทำประตูปีนี้ของเขาถือว่าย่ำแย่มากๆและนี่คือทั้งหมดของ 11 ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 32 ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ